พรุ่งนี้งานกฐินบ้านคนบุญ ดอกอ้อกับดีอาก็มาชวนยายสงสัยยายจะไปไม่ได้พักผ่อน
อย่าลืมนะคะสนใจทักมาได้ ชามาดิพีช
สวัสดีค่ะมาดามแห่ง
กล่องละสามร้อยเก้าสิบบาท
กอก เจ้านางน้อยลำปางค่ะสวัสดีเจ้าค่ะ
มีสิบห้าซอง
คนจังหวัดลำปางเหนอมีแต่คนสวยๆนะคะ
ได้ผลดีในการขับถ่าย ท้องผูก ชามาดิพีชช่วยคุณได้
เขาลุงพลไปเที่ยวคงสนุกเนาะ
ไม่ใช่เหมือนไม่ใช่เหมือนชา
ส่งกำลังใจให้ลุงพล
ฟอนอ นะคะ
ฝากไปบอกลุงพลด้วยว่ายาย
ทักมาหาพี่อ้อยได้เพราะพี่อ้อยลองกับตัวเอง
ส่งกำลังใจให้ลุง
พี่อ้อยไม่ได้ต้องการลดน้ำหนักแต่พี่อ้อยต้องการคือระบาย
ขอให้ลุงมีความสุขทุกวันค่ะ ตั้งแต่ไปเที่ยวหนึ่งอาทิตย์ขอให้ลุงพลอย่ามี อย่ามีอ่าความทุกข์ค่ะขอให้ลุงพลมีแต่ความสุขกายและสบายใจด้วยนะคะ
ชงใน
ว่ายายฝากบอกด้วยค่ะทักป้าแตนด้วยนะคะ
ในน้ำเย็นน้ำร้อนได้หมดเลย แต่ถ้าใครอยากให้มันชาออกออกมาเป็น
ฝากบอกพวกเขาด้วยค่ะเพราะว่า
สีเหลืองก็คือต้องไปชงใน
ยายอยู่จังนี้ยายก็พักผ่อน
ต้มในน้ำร้อน
ขอให้มีความสุขและน้องพลอยแม่พีด้วยนะคะที่ไปเป็นขบวนขอให้มีความสุขค่ะ
นี่ค่ะ อันนี้พี่พี่อ้อยต้ม พี่อ้อยต้มแล้วก็ อย่างที่ ชาวนี้มาที่พีชเขาบอกว่า
อ่าสวัสดีค่ะแม่หนูมากดไลค์ให้กำลังใจและทาน
ขวดนี้ถ้าชงในน้ำปกติ ชงจนไม่มีสีชาออกมานะคะ
ข้าวร้านยาที่ต้นอ้อมาให้นะคะจ้า
ถ้ายังมีสีชาออกมาสีเหลืองคุณสามารถต้ม
เอามาให้นะคะแขนที่ฉีดเอาน้ำเย็น
ต้องการถ้าใครท้องผูกมาก
ประคบมาบอกเป็นห่วง
ๆ ต้ม
ก็ประคบครึ่งเซนค่ะน้ำแข็ง
ก็เหมือนชาทั่วไปนะที่มันมีซองอยู่แล้วเนาะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
คุณก็ไปใส่แก้วกาแฟ แล้วก็ต้มน้ำร้อนเดือดๆ
น้องสมัยค่ะ
ไปชง ก็จิ้มจิ้มจิ้มชงกินก่อน
พอหายแล้วเดี๋ยวก็จัด
ตื่นเช้ามากินเลย
กินกุ้งอบหม้อดินพอหาย
รับรอง หรือก่อนนอน
อ่านาแมมไม่ได้แวะมาหายายสู้นะคะ
พี่อ้อยกินก่อนนอนเนาะ เพราะพี่อ้อยกินกินข้าวดึก
จ้าจะเป็นสังคือนานเมม
กินข้าวดึกมันเหมือนจะเป็นอยู่ใน
เป็นกำลังใจให้ค่ะคุณยายขอบคุณค่ะ
เหมือนอยู่ใน control แล้วอะ ประมาณสองทุ่มกว่า พี่อ้อยจะหิว พี่อ้อยก็เลยต้อง ต้มชา น้ำน้ำกัญชาผสมชามะลิพิษไว้ตลอด พอกินข้าวเสร็จพี่อ้อยก็จะกินประมาณขวดนี้ กินให้หมดก่อนพี่อ้อยจะนอนเนาะ ประมาณตีสี่ ตีสี่ได้เรื่องเลยพี่น้อง
ยังไกลหัวใจค่ะเป็นยังไม่ง่ายหรอก
เหมือนฟ้าร้องปรม พี่อ้อยต้องตื่นมาแล้วค่ะ ตีสี่ถึงประมาณสว่าง พี่อ้อยจะออกประมาณสามถึงสี่ครั้ง เหมือนจะโล่ง คือคล้ายๆว่า ส่วนส่วนเกินในที่มันไม่ย่อยลงไปใน